ชวบกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับช่อง Cokey P คุณผู้ชมวันนี้ผมอยู่ที่บูธ Mercedes-Benz นะครับภายในงาน Motor Expo 2022 นะครับรุ่นนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์นะฮะของ Mercedes-Benz ที่เพิ่งเปิดตัวสดๆร้อนๆเลยนะครับ Mercedes AMG SL 43 นั่นเอง มีความพิเศษหลาย ๆ อย่างนะครับ รถที่เป็น roadster แบบนี้นะครับพละกำลัง 381 แรงม้า0 100 ประมาณ 4.9 วิ แต่เครื่องยนต์ก็คือ 4 สูบแถวเรียงนะแต่มีเทอร์โบที่เป็นไฟฟ้านั่นเอง เดี๋ยววันนี้ผมจะพาชมรอบคันกันว่า คันนี้ภายนอกภายในเป็นไง ความพรีเมียม ความ luxury ความเป็น performance จัดแบบนี้เป็นอย่างไร แล้วก็ภาพรวมของบูธ Mercedes-Benz ที่เขานำมาโชว์ทุกรุ่นเลยนะ ทั้งกลุ่มที่เป็นรถพลังงานนะครับ ทั้ง BEV Plug-in Hybrid หรือว่าจะเป็นกลุ่ม AMG เดี๋ยวพาทัวร์กันนะครับ คลิปนี้ได้รู้หมดแน่นอนว่า Mercedes-Benz ภายในงาน Motor Expo ครั้งนี้มีอะไรให้บ้าง ก่อนไปชมกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ช่องของพี่พีด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นก็อย่ารอช้าเราไปทัวร์บูธ Mercedes-Benz กันเลยครับ คุณผู้ชมนี่คือกุญแจของ Mercedes AMG นะฮะ SL 43 ก็จริง ๆ คือดีไซน์ที่เป็นปัจจุบันแต่จะมีเพิ่มเติมคือโลโก้ AMG สามารถล็อกรถปลดล็อกแล้วก็เปิดฝาท้ายได้คันนี้ Roadster เปิดประทุนนะครับสีตัวถังแบบนี้เลยนะฮะเรียกได้ว่าอาจจะไม่ใช่สีขายที่เขาโปรโมทกันนะสีโปรโมทก็เป็นสีแบบออกแนวฟ้าๆใช่ไหมอันนี้เป็นสีด้านคุณผู้ชมเรามาดูดีไซน์กันตัวถัง เรียกได้ว่ามาในรูปแบบคล้ายๆแบบ GT เก่าเลยแต่คันนี้นะครับคือความ wide body ความเตี้ย แล้วก็เรื่องความเป็น roadster เนี่ยไม่เป็น 2 รองใครนะครับโลโก้ Mercedes-Benz สีดำนะฮะกระจังหน้าตรงนี้นะเป็นลวดลายแนวตั้งของ AMG แล้วก็บริเวณโลโก้นะฮะดาวสามแฉกเนี่ยขนาดใหญ่ เรื่องของระบบช่วยเหลือการขับขี่ต่างๆ จัดเต็มแน่นอนแม้ว่าจะเป็นรถสปอร์ต roadster ทีนี้เรามาดูเรื่องของชุดโคมไฟหน้า ชุดโคมไฟหน้าของ SL43 เนี่ยนะครับก็จะมาในลักษณะ Mercedes-Benz ยุคปัจจุบันนะครับเป็นลวดลายมุมแมลงแบบนี้นะฮะแล้วก็ความเป็นโปรเจคเตอร์มีขอบที่เป็นโครเมียมแบบนี้ภายในเปิดปิดปรับสูงต่ำออโต้อยู่แล้ว ความชาญฉลาดของชุดโคมไฟหน้าเนี่ยเรียกได้ว่ายืนหนึ่งนะครับขอบตรงนี้ดีไซน์มาลักษณะแบบ GT เป็นรถแบบรถทรงสปอร์ตเลยมีขอบที่เป็นแบบสี gloss black มีเซ็นเซอร์นะครับลิ้นด้านล่างตรงนี้ตามสไตล์ Mercedes-Benz นะครับก็คือมีขอบที่เป็นสี gloss black โคตรเท่เลยคุณผู้ชมแต่จริงๆ รถเตี้ยมากนะ ฝากระโปรงอันนี้นะครับ มีนูนมีเหลี่ยมสันขึ้นมาเพราะคันนี้เครื่องยนต์ one man one engine ด้วยความพิเศษของเครื่องยนต์ของ Mercedes-Benz เนี่ยนะครับคือแบบนี้นั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของล้อกันต่อคุณผู้ชมว่าคันนี้เป็นไง ล้อนะฮะสำหรับตัว SL 43 รุ่นนี้ มีก้านที่เขียน AMG ด้วยนะครับ เป็นสีดำด้านนะฮะ แล้วก็ล้อเนี่ยเป็นล้อ 275 35 ZR 21 นะครับ คาลิเปอร์เบรก AMG สีเหลืองนะ พร้อมจานเบรกที่มีรูระบายความร้อนนะครับ ตรงนี้มีเขียนว่าเทอร์โบนี่ดูอย่างนี้ด้วย เพราะว่ารุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นแรกที่เขานำเรื่องของเทอร์โบไฟฟ้ามา เทอร์โบไฟฟ้าเนี่ยนะฮะสามารถหมุนได้ที่ 175,000 รอบต่อนาที สร้างพละกำลังขึ้นมาทำให้ขุมพลัง4สูบแถวเรียงกันเนี่ยสมรรถนะ 381 แรงม้า0ถึง100 4.9 วินาทีนะครับอ่ะมากันต่อ ฝาครอบกระจกมองข้างสีดำเงาพร้อมไฟเลี้ยวในตัวนะครับ มีกล้องมองรอบคันเสา A ตรงนี้เป็น gloss black ขึ้นไป แล้วก็หลังคานะครับ สามารถเปิดประทุนได้นะครับกาบด้านข้างตรงนี้นะฮะเป็นสี gloss black ทั้งหมด แล้วก็บริเวณมือจับเปิดประตูเนี่ยถ้าเกิดคุณปลดล็อกหรือคุณพกกุญแจไว้ที่ตัวนะครับคุณกดตรงนี้ มือจับตรงนี้นะครับ เวลาคุณปลดล็อกเนี่ยมันจะยื่นออกมานี่แล้วคุณก็เปิดได้นะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูภายในกันต่อนะครับล้อด้านหลังสเปคเป็นอย่างไรบ้างนะครับล้อด้านหลังเนี่ยโอ้โห Michelin Pilot Sport 4S นะฮะยาง performance อยู่แล้วอยู่ในรถแบบเนี้ยคุณไว้ใจได้นะครับ ยางด้านหลังเนี่ยจะต่างจากด้านหน้านะเป็น 30530 ZR 21นะครับเรามาดูด้านท้ายกันต่อนี่โคตรเท่เลยสีโคตรเท่เลยนะครับสปอยเลอร์ตรงนี้ยกขึ้นมานะเวลาเราขับเนี่ยหลัก aerodynamic ช่วยเหลืออยู่แล้วเรื่องของการขับขี่ต่างๆ ไฟท้ายนะครับจะมีความเป็นเม็ด LED เป็นพิกเซลเป็นแบบนี้เป็น glitter ออกมาซึ่งสวยมากเวลาล็อกรถเนี่ยตรงไฟขอบตรงนี้ก็จะเป็นตัวไฟเลี้ยวนะครับแล้วเวลาปลดล็อกเนี่ยก็จะทำงานเหมือนกันนะครับอ่ะโลโก้ SL43 AMG ปลายท่อนะครับออกคู่ซ้ายขวาเลยเป็นขอบสีดำแบบนี้เซ็นเซอร์ด้านหลังครบ คือด้านหลังเนี่ยถ้าเกิดดูตรงๆเนี่ยเหมือนรุ่น GT ที่เราเคยรีวิวกันไปนะ GTC GT อะไรแบบเนี้ยนะครับนี่ด้านหลังเปิดปิดไฟฟ้ากดตรงนี้นะครับเปิดออกมาก็ความที่เป็นรถสไตล์แบบ roadster นะครับพื้นที่ตรงเนี้ยก็จะถูกกินไปแต่ไม่เยอะมาก คุณสามารถวางของได้เยอะเหมือนกันเห็นป่ะเรื่องของกระเป๋าเดินทางอะไรต่างๆเนี่ยน่าจะได้ประมาณ2ใบนะครับแล้วก็เนี่ยมีที่เก็บของเล็กๆน้อยๆมีไฟส่องสว่างครบนะเวลาจะปิดแบบนี้เลยนะครับมีโชว์มาปั๊บเราไปดูภายในกันต่อดีกว่านะครับความพิเศษของ SL43 รุ่นนี้นะครับภายในเนี่ยเรียกได้ว่าสปอร์ตจัดเต็มเลยไปดูกันครับมือจับเปิดประตูตรงนี้เวลาปลดล็อกมันจะมีไฟเรืองแสงขึ้นมาเพื่อให้เราเปิดได้ในตอนกลางคืนนะครับจะได้แบบเฮ้ยมองเห็นว่าตรงนี้คือมือจับเปิดออกมากระจกแบบ frameless แบบนี้นะครับสบายๆเลยนะครับตามสไตล์รถ roadster แบบนี้เนาะโอ้โหแผงประตูลำโพง Burmester นะฮะแล้วก็ที่ปรับต่างๆตรงเนี้ยเป็น Mercedes ยุคใหม่เนี่ยที่กดตรงเนี้ยไม่ได้เป็นแบบปุ่มกดนะเป็นแบบแตะตรงนี้แล้วมันก็จะสไลด์แล้วก็พื้นผิวตรงนี้โอ้โหยังพรีเมียมเลยนะทั้งหมดตอนเนี้ยหลังจากนี้ไป Mercedes-Benz เนี่ยนะครับเรื่องของ Layout ต่างๆ จะเป็นลักษณะแบบนี้ทั้งหมดทีนี้เราไปลองนั่งกันดีกว่า ภายในโคตรสวยเลย SL43 ไปครับ ในส่วนของภายในนะครับโอ้โหคุณผู้ชม พอปิดประตูมานะครับมีกราฟิกที่เป็นจอพุ่งเข้าหาตัวด้วยนะครับแล้วก็layout การดีไซน์เนี่ยเป็นลักษณะใหม่คือเป็นจอแนวตั้งนะครับ Air Jet Turbine มีไฟ Ambient Light ทั้งขอบตรงนี้แล้วก็ขอบด้านในนะฮะตรงนี้เป็นเรื่องของลำโพงต่างๆ ครบ แล้วก็เรื่องงานหนังโหไว้ใจได้หรูหราพรีเมียม นะครับจอตรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะลองนั่งดูซิ เวลาขึ้นมานั่งเนี่ย ปุ่ม push start เนี่ยมันจะซ่อนนิดนึงนะ มันจะอยู่ด้านหลังจอตรงนี้ เหยียบเบรกกดปุ่มก็จะชึ่งขึ้นมาเลยนะครับอ่ะจอ touch screen ตรงนี้เป็นรูปแบบใหม่นะครับ มีตัวนี่ touchpad อะไรต่างๆ คือ activate ได้นะครับ ไฟฉุกเฉินอะไรต่างๆ กดตรงนี้ทั้งหมด แล้วก็เวลาคุณปิดมันจะเรียบแบบนี้ แต่เวลาคุณเปิดนะมีอะไรให้ด้านล่างบ้าง Wireless Charge USB Type C นะครับ NFC ด้วยแล้วก็ที่วางแก้ว 2 จุด นี่ นะฮะตรงนี้ที่เป็นที่วางมือนะ พวงมาลัยเป็นก้านนะฮะแบบเขาเรียกว่าเหมือนปีกแมงปอที่หลายคนเรียกนะ เป็น4ก้านแบบนี้ทรงสปอร์ตท้ายตัด AMG นะมี grip มาให้ สามารถ change เกียร์ได้คันนี้เกียร์ 9 speed นะครับเป็น speed shift ด้วย แล้วก็เนี่ยตรงเนี้ยเป็น touch screen มีปุ่มนะครับที่สามารถเปลี่ยนโหมดเป็นอะไรต่างๆได้ โดยรวมผมว่าโปร่งดีนะ คือมันอาจจะแบบไม่ได้เล็กเหมือนพวก SLK อะไรเงี้ยนี่คือ SL นี่คือตำนานจริงๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปพูดถึงเรื่องเครื่องยนต์กันต่อนะครับว่าคันนี้เป็นอย่างไรป่ะ ในส่วนของขุมพลังรุ่นนี้คุณผู้ชมเป็นเครื่องบล็อก 4 สูบแถวเรียงนะครับ พร้อมกับตัวเทอร์โบนะฮะไฟฟ้านั่นเองหมุนได้ 175,000 รอบต่อนาที สร้างพละกำลังได้ที่ 381 แรงม้านะครับ แรงบิด 480 นิวตัน 0 ถึง 100 4.9 วินาที top speed 275 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็ความเป็นสไตล์ roadster คุณผู้ชม หลังคาเป็นเปิดแบบนี้ได้ แล้วก็ one man one engine นะครับ เรื่องของช่วงล่างสามารถปรับได้ตามโหมดการขับขี่ แล้วก็ภายในเนี่ย นี่ก็คือ Mercedes-Benz ในยุคใหม่ ทั้งเรื่องของจอตรงกลาง ทั้งเรื่องของ Ambient Light ทั้งเรื่องของอะไรต่างๆ ครบครันเลย มาดูคันจริงก็ได้ที่บูธ Mercedes-Benz นะครับ 11 ล้าน7แสนบาทนะครับสำหรับตัว Mercedes AMG SL 43 คันนี้ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรุ่นอื่นกันต่อนะครับ ว่าด้านข้างมีตระกูล AMG มีตัวตระกูล EQ นะครับ แล้วก็ท้ายสุดเดี๋ยวเราไปเล่นจอให้ดูว่าเขามีกิมมิคของบูธครั้งนี้ด้วย สามารถเอาชื่อเราไปขึ้นจอ แล้วก็ ดีไซน์ต่างๆ ได้แบบฉบับของเราไปดูกันต่อครับ สำหรับบูธ Mercedes-Benz นะครับในงาน Motor Expo ครั้งนี้นะครับเขาก็มีคอนเซปต์นี่เลย Vision of the Beyond นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นการดีไซน์บูธในรูปแบบใหม่นะครับมีการผสมผสานในกลุ่มของ AMG ฝั่งด้านข้างนะฮะแล้วก็รุ่นพิเศษที่เพิ่งรีวิวไปเมื่อกี้ตัว SL43 นะครับส่วนด้านตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นในกลุ่มของ EQ นะครับทั้ง EQS นะฮะแล้วก็กลุ่ม Plug-in Hybrid นะครับกิมมิคพิเศษของงานครั้งนี้เลยนะก็จะมีจอตรงกลาง คุณสามารถมาเล่นลูกเล่นนะฮะหน้าจอ LED ขนาดใหญ่นี้ได้ โดยที่คุณมาติดต่อ Digital Guide นะครับน้องก็จะมาถามเรื่องของประวัติคุณสำหรับผมเนี่ยก็เขียนไว้ว่าคุณโค้กนะครับแล้วก็จะถามว่าสนใจเรื่องอะไรนะครับถ้าเกิดอยากจะไปเที่ยวเนี่ยไปไหนไป cave ไป ocean ไปป่าไปเขาอะไรเงี้ยเราก็เลือกไปสุดท้ายก็เลือกของรุ่นรถที่คุณชอบก็จะมี EQS 500 แล้วก็ C350e นะครับผมก็เลือกไปแล้วเขาก็จะมีภาพให้เห็นว่าเฮ้ยในอนาคตเราชอบแบบไหน เราชอบ Cape Beach เราชอบเรื่องของการเดินทางสไตล์แบบ ocean อะไรประมาณนี้นะครับอ่ะทีนี้เราไปดูเรื่องของภาพรวมกันต่อนะครับว่ามุมด้านขวาของผมนะครับเป็นกลุ่มของ AMG มีรุ่นอะไรบ้างไปดูกันครับ ทางด้านหน้าบูธนะฮะ นี่เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์เลยนะครับ Mercedes Maybach นะฮะตัว S580 ค่าตัว 18 ล้านนะครับ ก็ความพรีเมียมความหรูหรานะครับที่เขานะครับเขาเรียกว่าอัพขึ้นมาจากตัว S Class เรื่องสีสัน เรื่องความหรูหราเรื่องต่างๆ ยืนหนึ่งอยู่แล้ว นี่คือรางวัลชีวิตนะแล้วก็รุ่นนี้เคยรีวิวหลายรอบแล้วนะครับ AMG CLS 53 นั่นเองก็เป็นรถที่ขับได้สนุกเร้าใจมาก แล้วผมเชื่อเลยว่าหลายๆคนชื่นชอบกันนะครับคันนี้ก็มีมาโชว์เช่นเดียวกัน ค่าตัวของเขานะ 5,720,000 บาท ผ่อน 56,800 บาท 60 เดือนเท่านั้นเองนะครับ ก็คุณจะได้รถที่มาแบบ performance จัดเต็มแบบนี้ ก็เป็นตัวเขาเรียกว่า minor change ใหม่แล้ว เรื่องของล้อเปลี่ยนเรื่องของการดีไซน์กระจังหน้าอะไรเปลี่ยนนะครับ เราไปดูกลุ่มตรงนู้นกันต่อนะ GLC 43 แล้วก็ตัว GLE 53 ไปดูครับ ด้านข้างตรงนี้คุณผู้ชมนะฮะตัว GLC 43 อันนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ขับโคตรสนุกเลยนะครับ 4MATIC Coupe นะฮะ5,180,000 บาทคันนี้ หรือรุ่นที่เราเคยรีวิวไว้แล้วนะครับ ด้านข้างตรงนู้น GLE 53 คือกลุ่มฝั่งตรงนี้จะเป็น AMG นะครับ 43 53 ทั้งหมดเลยรุ่นนี้นะครับนี่กลุ่มตรงนี้โหเรียกได้ว่ามีมาโชว์ในทุกๆรุ่นนะฮะแล้วก็ในกลุ่มที่เป็นรถรุ่นปกติ CLS 220D นะครับแล้วก็ด้านหน้านี่ก็จะมีในกลุ่มที่เป็นแบบ C Class นะ 220D แล้วก็ C350e จะอยู่ในตรงกลางของบริเวณบูธนะครับถือว่าเป็นไฮไลท์ของงานครั้งนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับว่าตรงกลางมีอะไรบ้าง มี EQS 500 รุ่นใหม่ด้วยนะฮะไป ในส่วนของตรงกลางบูธนะฮะจะเป็น circle แบบนี้เป็นวงกลม ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปว่าจอตรงนี้เป็นลูกเล่นนะฮะของงาน Motor Expo ครั้งนี้นะครับ โดยตรงกลางเนี่ยมีรุ่นที่เป็นไฮไลท์ EQS 500 อันนี้ถ้าอยากดูรีวิวรอบคันนะครับ ย้อนกลับไปดูได้นะครับ รุ่นนี้ E 300e นะครับ GLC 300e รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่สมรรถนะดี แล้วก็ขับขี่ได้สนุกเร้าใจมากๆ แล้วก็ท้ายสุดเลย C350e นะครับเพิ่งเปิดตัวสดๆร้อนๆแล้ว Cokey P POV ให้ชมกันแล้วนะครับ ทีนี้เราไปดูในกลุ่มตรงนู้นกันต่อ มีตัว V Class มีตัว Vito ด้วยนะฮะไปครับ รุ่นนี้คุณผู้ชมนะฮะ Mercedes-Benz GLC 300e AMG Dynamic นะครับ เพิ่งรีวิวกันไปนะ 3,830,000 บาท คันนี้ก็เป็นรถ Plug-in Hybrid นะฮะอยู่ในกลุ่ม BEV แล้วก็ Plug-in Hybrid ทั้งหมดนะครับ ตรงข้อตรงนี้เนาะ และนี่คือทั้งหมดของไฮไลท์นะครับบูธ Mercedes-Benz ตรงกลางตรงนี้นะ ก็เป็นกลุ่ม BEV Plug-in Hybrid นะครับอ่ะถัดมาด้านข้างตรงนี้เป็นกลุ่มรถ Mercedes-Benz ที่สามารถจับต้องได้ง่ายนะครับ A200 นะครับ 2 ล้านกว่าๆรุ่นนี้นะครับ เป็นตัว GLC นั่นเองนะฮะแล้วก็ท้ายสุด GLA 200 อันนี้คุณผู้ชม2ล้าน4แสนนะฮะคุณได้รถ Mercedes-Benz ที่เป็นสไตล์แบบอเนกประสงค์แบบนี้ แล้วก็เป็นรุ่นที่ขับได้สนุกไม่น้อยเลยนะครับนี่เครื่องบล็อกเล็กแต่สมรรถนะดีเยี่ยมมากนะครับ และท้ายสุดนี่ Vito 119สำหรับใครที่เป็นครอบครัวใหญ่แต่อยากได้รถ Mercedes-Benz อยากได้ความหรูหรานะครับ Vito นี่ 119 คันนี้มีมาให้คุณจับจองเช่นเดียวกัน3 ล้าน1แสนผ่อนนะฮะเดือนละ 34,800 บาท 60 เดือนนะครับไหนๆก็มาเนาะไม่ค่อยได้ถ่ายเรามาดู Vito 119 คันนี้กันดีกว่าว่าภายนอกภายในเป็นไง มาดูกันหน่อย อ่ะนี่ Vito นะฮะดีไซน์ด้านหน้ากระจังหน้าใหญ่แบบนี้มีโลโก้ Mercedes-Benz นะครับ ไฟหน้านี่เป็น LED Intelligent Light System มี Daytime Running Light ที่เป็นเส้นเดี่ยวแบบนี้ อ่ะด้านข้างกันต่อนะครับ ความเป็น Vito นั่งสบายแน่นอนนะครับ ฝาครอบกระจกมองข้างอันนี้จะเป็นแบบดำด้านนะฮะ แล้วก็มือจับดำด้าน เฮ้ยโอเคนะ คือสำหรับคนที่อยากได้รถตู้หรือรถที่เป็นแบบว่ารถครอบครัวขนาดใหญ่แบบพรีเมียม และมีติดตาโลโก้ Mercedes-Benz เนี่ย อ่ะลองนั่งกันดูหน่อย เนี่ยลักษณะ position การนั่งของ Vito เนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ย นั่งสบายพวงมาลัย3ก้านทรงสปอร์ตนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสเดี๋ยวผมจะเอาไปลองขับให้ดูซิว่าเจ้า Vito คันเนี้ย มันเป็นยังไง เพราะว่าหลายคนยังไม่เคยเห็น Cokey P POV คันนี้ใช่ไหม นั่งสบายแล้วด้านหน้านั่งได้ 3 ท่านทีนี้อ่ะมาไวๆนิดนึง เบาะโดยสารตอนหลังตรงนี้ ประตูสไลด์ไฟฟ้า นี่คุณดูเบาะ คือเอาไว้ทำเป็นห้อง meeting room อะไรอย่างนี้ได้นะครับ เพราะว่าเบาะเนี่ยเขาสามารถหันอย่างนี้ หรือคุณจะสลับได้นะครับ แล้วแต่การนั่งอ่ะลองนั่งดูหน่อยดิ แอบเป็นไง ไว้ meeting ไว้คุยนะครับ เป็นผู้บริหารเลยต่างๆ นานาได้เนี่ย มี ISOFIX มี ISOFIX ทุกที่นั่งเลยนะ เป็นรถ Passenger อะที่เน้นความหรูหรา แล้วก็มีแอร์ทุกตำแหน่งนะครับ มีอะไรต่างๆครบ โอเค ประมาณนี้มากันแบบไวๆ เดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสเดี๋ยวอาจจะเอาไปรีวิวให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เวลาปิดก็ เป็นไฟฟ้านะครับ และนี่คือภาพรวมของบูธ Mercedes-Benz นะฮะภายในงาน Motor Expo 2022 ครั้งนี้นะครับ ก็บอกเลยว่าเร้าใจเหมือนเดิมบูธใหญ่เหมือนเดิมนะครับ จอกลางขนาดใหญ่ คุณสามารถใส่ชื่อคุณนะครับให้ขึ้นมาแล้วก็เรื่องของการท่องเที่ยวความชอบต่างๆ ได้ทั้งหมด แล้วก็รุ่นพิเศษ SL43 เรารีวิวให้ชมกันแล้ว EQS 500 นะฮะรวมไปถึงตระกูล AMG ตระกูล EQ Family แล้วก็รุ่นอื่นๆ น่าสนใจทั้งหมดเลย ก็ถ้าเกิดมาเดินงาน Motor Expo นะครับ อย่าลืมมาเยี่ยมชมบูธ Mercedes-Benz นะครับ น่าสนใจมากๆ หลักๆ โดยรวมประมาณนี้ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ